รพ
สวั
สวัสดีครับ
สดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เรียนวิชาอะไรกันมาบ้างคะ
วรรณคดี
วรรณคดี
เรียนบทประพันธ์ครับ
บทประพันธ์
หลักการใช้ภาษา
เบื่อไหมคะ
เบื่อ
เรือครับ
ง่วงนอน
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูมีนิทานหนึ่งเรื่องจะมาเล่าให้นักเรียนฟังนะคะ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าแม่วัวกับแม่อึ่งอ่างนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ขณะที่เจ้าวัวกำลังเดินกินหญ้าอยู่ที่ทุ่งท้องทุ่งนะคะ ก็ลูกอึ่งอ่างหกตัวเนี่ยกำลังเดินเล่นกันอยู่นะคะ วัวก็กินหญ้าอยู่อย่างเพลินเพลิดเพลินนะคะเลยไม่ทันระวัง เลยถอยหลังไปเหยียบลูกอึ่งอ่างทำให้ลูกอึ่งอ่างนั้นตายห้าตัว เหลือเพียงลูกอึ่งอ่างเพียงตัวเดียวที่เหลืออยู่ และลูกอึ่งอ่างตัวนั้นนะคะ ก็รีบวิ่งไปบอกแม่อึ่งอ่าง ที่ริมบึงนะคะว่าไม่รู้ตัวอะไร เหยียบพี่พี่ตายหมดเลย แม่อึ่งอ่างจึงถามว่า ตัวอะไร มีรูปร่างยังไง ลูกอ่างจึงบอกแม่อึ่งอ่างว่า ตัวมันใหญ่มาก แม่อึ่งอ่างจึงถามว่า ใหญ่แค่ไหน ลูกอ่ะลูกอ่างว่าใหญ่มาก ใหญ่มาก แม่อึ่งอ่างจึงพองตัวให้ลูกอึ่งอ่างดู ใหญ่แค่นี้ไหม ลูกอ่างว่าไม่ใหญ่อีก ใหญ่อีก แม่อึ่งอ่างก็พองตัวอีก พองตัวอีก แม่ลูกและแม่อึ่งอ่างก็ถามลูกอึ่งอ่างว่า ตัวแค่นี้ไหม ลูกอ่างก็บอกว่าไม่ใหญ่กว่านี้อีก แม่อึ่งอ่างพองตัวพองตัวพองตัว จนท้องแตกตายนะคะ แล้วลูกอ่างก็เสียใจที่แม่อึ่งอ่างนั้นตาย นักเรียนคิดว่านิทานเรื่องนี้เนี่ยสอนอะไรให้กับเราคะ
สอนเรื่อง
สอนอะไรคะ
ไม่ควรที่จะแสดงอะไรอวด <laughs> ความยิ่งใหญ่ของตัวเองนะ
ค่ะ ให้รู้จักประมาณตนนะคะ
ควรอ่า
ไม่คิดว่าตนเองเก่งกว่าผู้อื่น
ค่ะ ธีรวัฒน์ล่ะคะ นิทานเรื่องนี้สอนอะไรเราบ้าง
ไม่มีครับตัวเองมันผมรู้จัก
ค่ะ อรุณโรจน์
ก็คือควรใช้ชีวิตกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับนิทานเรื่องนี้นะคะ ก็สอนให้เรารู้จักประมาณตนนะคะ ไม่ทำสิ่งที่ใหญ่เกินกว่ากำลังของเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวคาบหน้านะคะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยหานิทานเกี่ยวกับคุณธรรมนะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆในห้องฟังคนละหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ